ตอนนี้ก็ มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม มาจากที่ไหนกันครับ
โลค่ะ เนินพัฒนาค่ะ
เนินพัฒนา
เทวัน
นี่ฮะ มาขอพรใช่ไหมครับไม่ได้มาแก้บนเนาะ
ค่ะมาขอพรค่ะ
มาขอก่อนนะครับ
ค่ะ
มาขอก่อน
กำลังขอพรเสร็จก็จะได้มาแก้บน
อ๋อใช่เลยใช่เลยครับผม
เนาะ
ก็จะได้กลับมาอีก
ค่ะ
โอเคเราก็เดินทางกันต่อนะครับ วันนี้จะเยอะเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นวันหยุดวันอาทิตย์ หลายคนหยุดงานก็มีเวลาว่างเดินทางมานะครับ นี่ ผมก็จะเก็บบรรยากาศ
โอ้รองเท้าเห็นไหม
คนเยอะไหมครับข้างในคนเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใส่บูทมาเปื้อนหมด
นี่
วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมานะเราบังเอิญเฉย ไหวไหมกล้องไหมลูกนี่
ไปนี่ครับอีกประมาณ250 เมตร
อ๋อไม่เท่าไหร่เนาะ
อะไรนะ250 เมตร ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่ใช่
เนอะใกล้กว่านี้
ผมมาทุกวันผมรู้ <laughs>
ประมาณกว่าหรือว่าใกล้กว่า
เกินกิโลอ่ะ
อ๋อ จากตรงนี้เหรอ
ใช่
เขาบอกว่าเกือบ2 โล ต้นทางบอก
ไม่ประมาณ 1.5 ครับโดยรวมประมาณ 1.5 ไอ้น้องคนนั้นมันกะเอาเฉยๆ แต่ผมเดินทุกวันผมรู้เลยระยะเนี่ยไม่เกิน 1.5 ครับประมาณนี้แหละ แต่บอกว่า250 เมตรไม่ใช่เลย <laughs> แต่ถ้า วัดจากไอ้ สายตาไปน่ะใช่อยู่แต่เดินน่ะไม่ใช่เพราะเราเดินขึ้นเดินลงไง แต่รู้สึกว่าหินในป่านี้ก็จะมีแต่ก้อนสวยๆนะทุกคนจริงๆผมสังเกตดูนะหินหลายๆก้อนนี่สวยมากเลยนะครับ หินหลายๆก้อนสวยมากนะ นี่ก้อนนี้ก็สวยแต่ว่าเป็นก้อนใหญ่มาก มีคน ไปทางนี้ดีกว่า มีคนมาเล่าให้ผมฟังเมื่อวานนี่แหละโทรมานะครับผม ก็บอกว่า สมัยก่อนมีงูใหญ่อยู่ที่นี่ นะครับงูใหญ่งูดำ นะครับ แล้วยุคสมัยนั้นนะมีพระธุดงค์เข้ามา จำศีลเข้ามาธุดงค์ที่นี่ เรื่อยๆนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันไม่ได้ นะครับแล้วพอต่อมานะครับผมมีพระธุดงค์รูปหนึ่งที่แบบสามารถอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะพออยู่ได้ปุ๊บนะฮะงูใหญ่ตัวที่ ว่านี่นะครับก็ศรัทธานะครับผม ก็ศรัทธา ก็มาเจอกันอยู่บ่อยๆครั้ง นะซึ่งงูใหญ่ตัวนี้จะมาในลักษณะแบบว่าขี้เล่นนะครับผมกวนชาวบ้านเวลาชาวบ้านมาทำมาหากินในนี้นะครับมาหาของป่ามาหาปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพระธุดงค์ก็เลยขอว่า ไม่อยากให้มารบกวนชาวบ้านได้ไหม แล้วงูใหญ่เนี่ย ก็ น่าจะตบคำรับปากหรือยังไงไม่รู้นะฮะ แล้วว่าให้มาเฉพาะวันพระใหญ่วันขึ้น15 ค่ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะแสดงตัวตนอะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าก็ยังมาก่อกวนเหมือนเดิมในภายหลัง พระธุดงค์ก็เลยสาปให้กลายเป็นหิน นะครับก็เป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมานะครับไม่รู้ว่าจริงแท้อย่างไรก็พิจารณากันเอานะครับผม นี่ ผมก็เล่าซ้ำอีกรอบหนึ่ง
นี่เด็
โอ้โหรองเท้าเปล่าเลย
อะไรก็
ตีนเปล่าสนอก
ต้องฟาวเท่านั้นนะ
จอนนี่แฟมิลี่ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
แม่ใช่ไหมคะติดตามอยู่ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับผม
กดไลค์อยู่กดไลค์ให้อยู่ตามอยู่
กดไลค์อยู่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
น้ำชุนบ้านล่างเนี่ย บ้านล่างหลุมสักนี่จ้ะ
อ๋อไม่ไกล
ถ้ามาเมื่อวานนี้ก็จะได้ไข่นะเนี่ยใช่ไหม
ไข่ไปเอาข้างหน้าเลยครับเหลือเยอะ
โอ้
ใช่ครับแจกยังไม่หมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมสาธุสาธุครับผมขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
ครับ นี่วันนี้ก็เมื่อวานพี่คนเมื่อวานเขาทำทางให้เราเห็นไหมเนี่ยครับผมก็ดีขึ้น เยอะนะครับผมเดินง่ายขึ้น ปกติแล้วตรงนี้เนี่ยคนลื่นตกนะ มีคนลื่นตกหลายคนนะตรงนี้นะ จนต้องแบบได้ทำทางนะครับตรงนี้ ในช่วงวันแรกๆเรามาเนี่ยไม่มีนะผมนี่ก็ถลายไปครั้งหนึ่งแต่ไม่ตก เกือบตก อ้าวกลับกันแล้ว
กลับแล้วค่ะ
แล้วนะครับผม
ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
ขอให้ได้กลับมาแก้บนนะครับ สาธุครับผม
ครับอีกนิดเดียวครับผมอีกนิดเดียว
นิดเดียวเนี่ยคือไกลอยู่นะ
ให้กำลังใจกัน
ไม่ต่ำกว่า500 เมตร
250 เมตร
น่าจะ600-700 เมตรได้อยู่ นะ คือถ้าจะใกล้จริงๆเราจะไปเจอจุดน้ำวนหินก้อนใหญ่ๆเป็นน้ำวนตรงนั้นคือใกล้สุดแล้ว เดินไปประมาณ200 เมตรก็ถึงเลย ตรงนั้นคือจุดที่แบบ ให้เราดีใจอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งโน้นก็ยังไม่มีคนเดินสักวันนะ ไม่มีคนเดินเลยฝั่งโน้น ไม่มีใครกล้า ผมก็เดินแค่วันเดียวเหมือนกัน ฝั่งโน้น เพราะว่าทางมันยังไม่เป็นทางมันไม่ค่อยมีคนเดินมันเดินลำบาก หลายคนมาต้องถ่ายภาพถ่ายคลิปนะพลาดไม่ได้
ผมขอเขาไม่เข้าไม่เข้าเขาก็อย่าคิดเลยเนาะ
เนอะ ไม่รู้เลย
โอเคเดี๋ยวผมพักเครื่อง สักแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหถอดรองเท้าเลย
ที่คนอย่างงี้3 โมง
โอ้โห
เละ
เละ แต่ต้องใส่บูทมาดีที่สุด เตือนแล้วไม่ฟังนะครับผม ต้องใส่รองเท้าบูท
นะ เอางั้นไม่งั้นยืนอยู่ข้างในก็ได้ ไม่ต้องเข้าไปแล้ว
หันไปฮอตมึงขี้ตมหันจะเครื่องนึงก็ดี
ใครไปถึงก็ถ่ายรูปมาหน่อยเด้อจะยืนรอข้างนอก ไปไม่ถึง
ดูในช่องผมเลยครับถ่ายทุกวัน
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
จอนนี่ แฟมิลี่ ครับผม
โอเค
ทั้ง Facebook YouTube TikTok เลยครับ
โอเค
ที่จะได้ดูทุกวัน
ได้เพราะว่าถ้ามันเปิดมากก็คงไม่ถึง เข้าไม่ได้
ขอแค่ฝนอย่าลงมาก็พอครับตอนนี้
ถ้าฝนมาออกไม่ได้นะเนี่ย
<laughs>
แบบนี้มันเดินไม่ได้
รื่นมากครับ ผมเดินถ่ายคลิปครั้งละ20 กว่านาทีอะเนาะ ถ้า200 เมตรเนี่ยมันเดินแป๊บเดียว
จะพาพี่ตุ่นไปไหว้แหละถ้าไปเข้าไม่ถึง
แต่ว่าอยู่นอกก็ได้
เนาะ
ถึงครับผมถึงใกล้แล้ว
ไม่ถ้ามันเปิดมากก็อาจจะไม่เข้า เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้า ภาษาเราก็ไม่เข้า
แล้วเด็กกงนี่เก่งใช่ปะ
มีโกงชอบปีนเขา ป้า คุณพ่อคุณแม่คุณอะไรทั้งหลาย ช่วยหน่อย ฉันไปไม่ถึง
ไปได้ไปได้ครับผม
แล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เข้าใจ สู้แต่มันไปยาก
หยุดใจเดียว
ขากลับลาคุณพี่